เขาบอกว่าดื่มไวน์ทำให้สุขภาพดี
ดื่มไวน์แค่ไหนคะ <laughs> สมมติเรารู้สึกว่าหนึ่งเครียดอาจจะสองโกรธเริ่มหงุดหงิดให้หายใจค่ะให้หายใจให้ลึกใช่เขาจะมีอันนั้นดูเริ่มเครียดกว่าเดิม
อ่า <laughs>
ตัวเร่งผิวพังนะคะ ที่คนส่วนใหญ่กินทุกวันแต่ไม่รู้ตัว มีอะไรบ้างคะคุณหมอ
มันเป็นอาหารในชีวิตประจำวันเราเลยค่ะแย่จังก็จะเป็น
Wellness and Longevity สวยจากภายในสไตล์ยั่งยืน ดูแลสุขภาพองค์รวมเพื่อผิวสวยระยะยาว
วันนี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับใครที่ต้องการจะดูแลสุขภาพนะครับทั้งการลดน้ำหนักก็ดีหรือว่าการดูแลผิวก็ดีรวมถึงการเลือกทานอาหารอย่างไรนะครับที่จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงและส่งผลต่อสุขภาพผิวของเราด้วยนะครับวันนี้อยู่กับคุณหมอไนซ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอไนซ์ครับตำแหน่งหน้าที่ของคุณหมอไนซ์นี่เป็นคุณหมอเกี่ยวกับด้านไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะก็หมอไนท์นะคะแพทย์หญิงทิติพรค่ะก็เป็นแพทย์เวชศาสตร์วิถีชีวิตค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่บริษัทฟิสลอตจริงๆแล้วคือสุขภาพของเราอะค่ะมันก็เกี่ยวข้องกับหลายๆด้านใช่ไหมคะนี่เรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยมันจะประกอบด้วย6ด้านค่ะใช่ก็เป็นอาหารออกกำลังกายการนอนความเครียดนะคะ
ครับ อืม ครับ
mental health ต่างๆเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็พวกสารเสพติด
ครับ
บุหรี่แอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นเนี่ยค่ะและอันสุดท้ายก็คือเรื่องของโซเชียลหรือว่าแบบปฏิสัมพันธ์กับ
อืม ครับ
คนในครอบครัวหรือว่าคนที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ซึ่ง6ข้อที่คุณหมอไนซ์บอกมานะครับทั้งหมดคือส่งผลต่อร่างกายของเราทั้งข้างนอกและข้างในทั้งสมองด้วยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลคือส่งผลต่อร่างกายทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้มีหลายหัวข้อเลยครับที่อยากจะคุยกับคุณหมอไนซ์นะครับเอาเรื่องแรกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผิวโทรมหรือใสเริ่มต้นจากลำไส้ของเรานี่มันจริงเท็จแค่ไหนครับคุณหมอไนซ์ครับ
อาค่ะจริงค่ะอันนี้ก็จริงเลยเพราะว่าในลำไส้ของเราเนี่ยค่ะมันเหมือนเป็นอวัยวะที่ช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเนาะเพราะว่าก็ประกอบด้วยแบบจุลินทรีย์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าก็มีทั้งแบบปริมาณแบบเป็นหลักร้อยล้านล้านตัวแล้วก็ทุกอย่างมันก็อาจจะ
ครับ อือหือ อืม ครับ อ่าฮะ
reflect ขึ้นมาตั้งแต่แบบสมองจิตใจหรือแม้กระทั่ง skin ซึ่ง skin หรือผิวของเราอะค่ะมันก็ถือว่าเป็นออร์แกนที่แบบใหญ่ที่สุดในร่างกาย
อืม ครับ อาๆๆ
ถ้าเราเอามาคลี่เนี่ยมันก็จะกว้างมากเลยอย่างเงี้ยมันก็เอฟเฟกต์กันไปอย่างนี้
โอ้ ครับแล้วในลำไส้ของเราเนี่ยมันควรที่จะต้องมีแบคทีเรียที่ดีกับแบคทีเรียที่เป็นตัวร้ายมันควรจะต้อง
ค่ะ อ่า
balance กันยังไงครับคุณหมอ
ก็หลักๆแล้วค่ะเราก็อยากให้มีตัวที่ดีที่ช่วยทำให้หนึ่งคืออ่ะถ่ายดี
อา
หรือว่าสมองก็คือคิดดีอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องของ linkage กันไป
อือฮึ
ถึงสมองเลยทีเดียว
อืมๆ
ถ้าสมมติลำไส้ของเราดีไม่ได้มีรอยรั่วรูรั่วอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราแบบคิดเคิดอะไรได้ดีขึ้นด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้
ครับ อะฮะ ครับแล้วลำไส้เราถ้าสมมุติว่าเรามีตัวแบคทีเรียที่ไม่ดี มันส่งผลอะไรต่อสภาพผิวของเราบ้างมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับคุณหมอ
อ่า ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดแบบจริงๆมันก็ค่อนข้างชัดนะคะเช่นแบบผิวแบบแพ้ง่ายผิวอักเสบมีรอยแบบแดงเจอนิดเจอหน่อยก็แพ้แล้วอย่างเงี้ยค่ะพวกเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่เห็นได้ชัดมากที่สุดแต่ถ้าสมมติว่าลำไส้เรา
อะฮะ อา ครับ อือฮึ
healthy อย่างเงี้ยผิวมันก็จะแบบเปล่งปลั่งออกมาประมาณนั้น
อาๆหมายความว่าถ้าเราจะรู้ได้เลยว่าลำไส้ของเราเนี่ยดีหรือไม่ดีให้สังเกตว่าเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นกับผิวของเรา
เป็นยังไงด้วยใช่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อ้าวแล้วอย่างงี้วิธีการเลือกทานอาหารควรจะเลือกหมวดหมู่ประมาณไหน
ใช่ อืม
มันถึงจะทำให้แบบลำไส้ของเราอะทำงานได้ดีและส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดีด้วยครับคุณหมอ
อ่ามันก็จะมีสองอย่างนะคือมองจุลินทรีย์อะค่ะว่าเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงของเรา
อืม อือฮึ
ดังนั้นเขาก็จะมีอาหารที่เขากินได้กับอาหารที่กินแล้วแบบฆ่าเขา
ครับ
อ่าอาหารที่เขากินได้ก็จะเป็นตระกูลแบบพรีไบโอติก
อา Prebiotic
ทั้งหลายอ่ะ
ครับ
ผลไม้เป็นผักเป็นอะไรพวกเนี้ยกระทงกระเทียมหน่อไม้ฝรั่งอะไรพวกนี้ก็จะกินได้หมดเลย
ครับ
แต่ตัวเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากการหมัก
อืม
ขึ้นมาโดยไม่ผ่านความร้อนนะคะ
อือฮึ
ไม่งั้นก็ตุยเหมือนกันใช่ไหมคะถ้าพวกนั้นก็จะเป็นโยเกิร์ต
ครับ
เป็นกิมจิ เป็น sauerkraut หรือว่า dark chocolate อะไรพวกเนี้ยค่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นตัวโปรไบโอติกค่ะ
อือฮึ
แต่สิ่งที่ฆ่าเขาส่วนใหญ่
นั่นคือ
ก็จะมีตั้งแต่แอลกอฮอล์
โอ้
บุหรี่นะคะหรือพวกอาหารแบบ
อือฮึ
ultra processed food อาหารแปรรูปต่างๆเช่นนี่คือยาวมาก <laughs> เช่นแบบเนี่ย
เช่น อา ครับ เอาสักนิดสักหน่อยครับเอาแบบ
พวกแบบ
เมนูยอดฮิต
เฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์เบเกอรี่
ครับ
คุกกี้หรืออาหารที่ใส่พวกสารแต่งกลิ่น
อืม
หรือว่าสารแบบแปรรูปต่างๆในโรงงานอย่างเงี้ยค่ะพวกเนี้ยก็จะเป็น
ครับ
ultra processed food
ไม่ได้หมายความว่าทานไม่ได้นะครับก็คือยังทานได้แต่ว่าเราก็อาจจะต้องลดปริมาณลง่
ฟาสต์ฟู้ด ใช่ ใช ถูกต้องถูกต้องค่ะลดปริมาณลงบ้าง
อือฮึๆ ครับ
ใช่
อะแล้วก็ใครอยากจะลำไส้ดีแล้วก็สุขภาพดีนะครับก็ลองทำแบบที่คุณหมอไนซ์แนะนำได้มีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมครับคุณหมอ
อ่าจริงๆแล้วพวกลำไส้เนี่ยค่ะ
อะฮะ
มันพวกสมดุลจุลินทรีย์อ่ะมันจะปรับตัวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ2เดือนใช่ที่เราจะเหมือนกับเปลี่ยนระบบนิเวศ
อืมๆ ครับ
ในลำไส้เราใช่นะเราก็สามารถที่จะกินให้ healthy สักประมาณ2เดือนแล้วเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า
อะฮะ
ผลลัพธ์มันดีขึ้นยังไง
ครับแล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
ดื่มไวน์ทำให้สุขภาพสุขภาพผิวสุขภาพใจดี อันนี้
โอเค
ลำไส้เราจะปั่นป่วนลำไส้เราจะพังด้วยไหมครับ
ดื่มไวน์แค่ไหนคะ
<laughs> เอางี้เอาตามหลักของคุณหมอก่อนว่าควรจะดื่มไวน์แค่ไหนถึงจะสุขภาพดี
<laughs> คือจริงๆแล้วอะค่ะในอดี
อืม
ตตอนที่ยังเป็นแบบนักศึกษาแพทย์เนี่ยเขาก็จะบอกว่า1แก้วต่อวันก็ healthy heart แต่ว่า
ครับ
งานวิจัยหลังๆเนี่ยก็คือไม่ได้ชี้ไปทางนั้นแหละ
อือฮึ
ก็อาจจะไม่บริโภคเลยถึงอาจจะดีกว่าใช่ใช่ค่ะ
จะดีกว่า ครับ
เสียใจฮะ <laughs> ได้ค่ะ
balance ครับทุกคน balance ฮะ
ใช่ใช่
ตัวเร่งผิวพังนะคะที่คนส่วนใหญ่กินทุกวันแต่ไม่รู้ตัวมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
มันเป็นอาหารในชีวิตประจำวันเราเลยค่ะแย่จังก็จะเป็น
อื
<laughs> น้ำตาลปิ้งย่างของทอดอะไรอย่างเงี้ย
ม ค่ะ อืม อืม
มันก็จะทำให้ระดับตัวไกลเคชันอะไรค่ะเยอะขึ้นพอมันเยอะขึ้นมันก็ไปทำดึงเรื่องของการอักเสบในร่างกายให้มีมากขึ้นพอร่างกายอักเสบมันอักเสบข้างในใช่ไหมคะก็
ค่ะ ค่ะ
ยังไงมันก็ออกมาข้างนอกอยู่แล้ว
อ่า
คำว่าข้างนอกก็คือทำให้ผิวเรามีริ้วรอยมากขึ้นเหี่ยวมากขึ้นอาจจะมีผื่นมีรอยแดงอย่างเงี้ยได้ง่ายใช่
ค่ะ อืม อันนี้มันเป็นของที่เรากินกันในทุกๆวันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบด้วยค่ะทุกคนแต่ว่ามันเป็นตัวเร่งผิวพรรณอย่างเลี่ยงไม่ได้จริงๆ
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดเราให้ความสำคัญกับผิวพรรณอ่ะตัวนี้มันก็ต้องงดหรือลดให้ได้น้อยที่สุด
ลดลง ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณหมอ
ถ้า ของทอดอย่างเงี้ยค่ะเราอยากได้
อือหือ
feel ทอดใช่ไหมคะ
ทำไงคะ
อาจจะใส่ air fryer ก็ได้พวก
อ่าหม้ออบลมร้อนอะไรว่าไป
ใช่ หรือว่าน้ำตาลเราอาจจะใช้เป็นแบบกินผลไม้ไปเลย ผลไม้ก็ยังได้น้ำตาลแต่ว่า healthy กว่าน้ำตาลแบบน้ำหวานน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ หนูกินกล้วยน้ำว้าค่ะคุณหมอแล้วรู้สึกว่าโอเควันนั้นน่ะจะไม่ค่อยกินจุกจิกเท่าไหร่
ค่ะ อืมอืมอืม
มันได้ใช่ไหมคะน้ำตาลในกล้วยยังพอไหวใช่ไหมคะ
ได้ ค่ะ พอไหวดีดีกว่าน้ำตาลจากแบบน้ำตาลนะ <laughs> อย่างนั้นน่าจะดี
อ่าน้ำตาลอะไร
ใช่
โอเคทุกคนกลับไปปรับพฤติกรรมเพื่อผิวที่ดีของเราค่ะ วันนี้เรามาพูดกันว่าเราจะฟื้นผิวให้สดใสเหมือนคนญี่ปุ่นนะคะคุณหมอทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ routine เขามีอะไรอาหารเขาเนี่ยค่ะหลักๆเขากินเป็นปลาเป็นน้ำเต้าหู้เป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเนี้ยก็ทานได้แล้วเขายังมี
อือหือ อืม ค่ะ
routine อีกคือการเดินการเดินการออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราแบบ active พอเรา active เนี่ยมันก็จะช่วยลดเรื่องของ stress ด้วยเพราะว่ามีเอนโดรฟินสารแห่งความสุขหลั่งออกมามันก็จะไป reflect กับที่ผิวของเราได้
คุณหมอแต่บ้านเรามันร้อนเราจะไปเดินจ้ำจ้ำจ้ำแบบเขาได้ยังไง
ค่ะ ก็จะลำบากใช่ไหมเดินห้างได้นะคะ
เดินห้างก็
ใช
คือขอ่คืออยู่ในที่เย็นแต่ขอให้เดิน
เดิน ใช่ให้ active
มีนาฬิกาวัดไปซะ19,000อะไรอย่างนี้
ถูกถูกใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็อย่าลืมกันแดด
ที่สำคัญเลยนะคะ
ใช่คนญี่ปุ่นเขาจะแบบชอบกันแดดมากถ้าสังเกต product แบบพวก sunscreen หรือว่าแม้กระทั่งร่มหมวกเสื้อกัน
ค่ะ
UV พวกเนี้ยก็จะมีหมดเพราะว่าไม่ว่าเราจะเติมอะไรเข้าผิวใดๆก็ตามค่ะถ้ามีแดดเข้ามา
ค่ะ
UV นี่คือค่อนข้างจะอันตรายสุดในการที่จะทำลายตัวคอลลาเจนในผิวของเรา
อืม
ค่ะ
จริงๆอะแดดคือตัวการร้ายเลยทุกคนแต่คนไทยเนี่ยหลายๆคนยังไม่ค่อยทากันแดดกันเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่คิดว่ามันเหนอะมันหนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะแดดคือตัวร้ายเลยทำลายผิวเรา
อ่า ใช่ค่ะ
ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยเจ้าแดดทั้งนั้น
ถูกต้องเลย
นอกจากอายุที่เพิ่มขึ้น <laughs> ทุกคนง่ายนิดเดียวจริงๆแต่ว่าทุกคนต้องทำค่ะ
คุณหมอครับเครียดที่ใจล้าที่สมองหน้าหมองยิ่งกว่าตอนโดนแดดอีกครับคือผมเคยยืนถามตัวเองหน้ากระจกนะครับมันช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราดูแลตัวเองดีมากด้วยนะฮะทั้งทาครีมทั้งออกกำลังกายแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าใบหน้ามันหมอง อาจจะด้วยความเครียดจากหลายๆเรื่องที่มากระทบตัวเรา
อืม ค่ะ
มันส่งผลให้หน้าเราหมองได้จริงเหรอครับคุณหมอ
จริงค่ะจริงเพราะว่าเรื่องของความเครียดเนี่ยมันเป็นปกติที่คนเราจะเครียดใช่ไหมคะแต่เวลาที่ร่างกายเราเครียดเนี่ยมันขึ้นกับว่ามันเครียดเลเวลไหน
ฮะ ครับ อ่าฮะ
การที่เราจะไม่เครียดเลยมันก็จะดูแปลกไปนิดนึงแต่ถ้าสมมติว่าเรามีความเครียดเยอะๆเกินไปก็ไม่ดีซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนคอร์ติซอลค่ะใช่ก็หลั่งออกมาจากต่อมหมวกไตใช่ไหมคะปกติแล้วเวลาเขาหลั่งออกมาเนี่ยเขาจะให้เราเอาไปสู้ชีวิต
อือฮึอือฮึ ครับ อืม
อย่างเช่นแบบให้น้ำตาลในเลือดมันสูงขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ว่าการที่หลั่งออกมาเยอะๆมันทำให้สารอักเสบออกมามากขึ้นด้วยแล้วก็จะไปทำลายเรื่องของคอลลาเจนอิลาสตินในผิวเรา
อือฮึ อืม
อย่างเช่นถ้าเราฉีดโบท็อกมามันก็จะไปไวขึ้น
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าริ้วรอยเราก็จะมาแบบมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใช่
เครียดแน่เลยนี่เครียดแน่เลยเนี่ย
<laughs> อาจจะถึงเวลาแล้ว
<laughs> ถึงเวลาที่ไปเติมโบท็อกแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ครับแล้วเครียดเวลไหนครับถึงจะเริ่มส่งผลต่อความแบบหน้าหมองหรือความดูไม่สดใสจากข้างในครับคุณหมอที่เมื่อกี้คุณหมอบอกว่ามีหลายเลเวลมาก
อืม ค่ะ คือปกติแล้วความเครียดนะคะเราสามารถดูได้จากแบบประเมินได้
อืม
มันจะมีแบบประเมินความเครียดว่าเป็นแบบน้อยกลางมากอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเริ่มกลางหรือเริ่มมากละอันเนี้ยเราอาจจะต้องเริ่ม
อ่าฮะ
aware
ครับ
หรือ sense ที่ง่ายๆที่สุดถ้าไม่ใช่แบบประเมินคือเริ่มนอนไม่หลับ
อื
เริ่มนอนไม่หลับเริ่มรู้สึกปวดตึงบ่าตึงอะไรตลอดเวลากล้ามเนื้อมันดูแบบไม่สบาย
ม ครับ
ปวดตามตัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยจะน่าจะเป็นจุดที่เราเกิดความเครียดเกินกว่าปกติแล้ว
โอเค
เคยเป็นไหมคะ
เป็นอยู่ครับ
<laughs> โอเคค่ะ
ถ้าตึงถ้าอะไรอย่างงี้คือใช่เลยเป็นเวลที่ควรจะต้องหาทางไม่ให้เครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะซึ่งถ้าสมมติเป็นปวดตึงบ่าออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยมันแก้ด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้
ครับ อืม อือฮึ
แล้วก็อีกความเครียดหนึ่งที่คนอาจจะไม่ทันได้แบบได้สังเกตคือเครียดจากแบบสายตา
อ่า
เวลาจ้องมองคอมอะไรเยอะๆค่ะ ตัวตาตัวหน้าผากอย่างเงี้ยมันอาจจะมีความตึงโดยที่ไม่รู้ตัว
ครับ
ใช่ แล้วพวกเนี้ยแหละมันก็เลยทำให้ความเครียดเกิดการสะสม
ครับ
ใช่
ไหนๆนั่งคุยกับคุณหมอแล้วผมเชื่อว่าคำถามนี้ก็น่าจะมีหลายๆคนอยากถามอ่ะ
ค่ะ
ผมว่าคนเราเขาก็ไม่ได้อยากเครียดอะเนาะคุณหมอเพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างที่ทำให้เราเครียดน้อยลงหรือว่าไม่เครียดเลยครับคุณหมอ
ทำได้หลายอย่างเช่นง่ายๆสุดสมมติเรารู้สึกว่าหนึ่งเครียดอาจจะสองโกรธเริ่มหงุดหงิดให้หายใจค่ะให้หายใจให้ลึกใช่เขาจะมีอันนั้นดูเริ่มเครียดกว่าเดิม
ครับ อ่า <laughs>
อาจจะเป็นแบบสี่เจ็ด
หมายถึงกำหนดลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ๋อมันจะเป็นวิธีเทคนิคค่ะคือหายใจแบบ4
เหรอครับ
7 8ก็คือมันก็หายใจเข้า4วินับ1ถึง4
ยังไงฮะคุณหมอ
1 2 3 4แล้วโฮไว้7วิ ยังอยู่ข้างในอีก7วิก็นับไป7 วิ
โฮไว้หมายถึงไม่ได้กั้นหายใจใช่ไหมฮะ
ไม่การหายใจก็คือเหมือนยังทิ้งลมหายใจให้อยู่7วิแล้วก็ค่อยปล่อยออกจนสุดที่8วิค่ะ
ปล่อยออก เข้า 4
อ่า ค่ะ
โฮ7
ใช่
และปล่อยอีก
8
8
ใช่
เข้า4หายใจเข้านะแล้วโฮไว้อีก7 วินาทีนะครับให้อยู่ข้างในไม่ได้กั้นหายใจนะ
7 วิ ค่ะ
โฮไว้แล้วก็ปล่อยออกมา
ใช่
ให้สุด8 นาที
สัก 3ครั้งค่ะ
ทำพร้อมๆกันได้ไหมฮะคุณหมอ 1 2 3
ได้ค่ะหนึ่งสองสาม
เอ้ยรู้สึกข้างในแบบ
ได้ค่ะ มันจะโล่งขึ้น
โล่งขึ้นจริงๆนะ
ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึกโล่งขึ้นจริงๆควรทำกี่เซตครับ
สัก3เซตอย่างเงี้ยพอละใช่
สัก 3เซต1 วันทำ3
ใช่ แต่ทำได้เรื่อยๆเลยค่ะถ้าเมื่อไหร่ถ้ารู้สึกเริ่ม
อ๋อทำได้เรื่อย
stress เช่นรถติด
ๆอ๋อ
<laughs> เริ่มแบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะสบายตัวละก็จะเริ่มมาได้
อ่าฮะอ่าฮะ โอเคเข้า4ค้าง7ปล่อยออกมาให้สุดประมาณ 8วินะครับอันนี้จะช่วยทำให้ถ้าสมมติว่าใครที่เริ่มรู้สึกว่ามีความเครียดเริ่มก่อตัวขึ้น
แต่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หายใจเข้าไปเลย รู้สึกโล่งจริงๆ
ใช่ค่ะ
รู้สึกโล่งจริงๆใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ของคุณหมอไนซ์ลองทำดูนะครับแวบหนึ่งตอนช่วงที่มันโล่งอ่ะความเครียดมันจะถูกแบบปล่อยออกมาในช่วงลมหายใจที่เราปล่อยออกมานะฮะ
ก็จะดีขึ้น ใช่ใช่หรือถ้านอนไม่หลับก็ลองใช้เทคนิคนี้เสริมไปก็ได้ค่ะ
ครับ
ใช่
สมมุติว่าถ้ามีใครแบบเครียดอยู่เราไปบอกให้เขาทำแบบที่คุณหมอแนะนำได้ไหมฮะ
ทำได้ค่ะทำได้ไม่ได้มีปัญหาคือมันจะต่างกันกับนั่งสมาธิเนาะเพราะว่าเวลาที่คนเครียดมากๆเรานั่งสมาธิอะค่ะ
อ่า ครับ
มันจะยากในการที่เรื่องมันจะเข้ามาตลอดเวลาใช่ไหมคะอันนั้นเราก็จะยากที่จะแบบโฟกัสแต่ถ้าสมมติเรานั่งนั่งนับเลขอยู่อะค่ะ
อืมอืมอืม ครับ อืม
มันก็จะไม่สามารถคิดอย่างอื่นได้ใช่
ครับคุณหมอดูเริ่มดูเครียดแล้วนะฮะ
เออ โอเค <laughs> ได้ค่ะ
<laughs> โอเคคุณหมอทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันครับว่าความเครียดส่งผลต่อผิวเราอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ หลักๆแล้วก็ถ้าสมมติว่ายิ่งเครียดมากมันก็จะทำให้แบบมีสารอักเสบออกมาเยอะขึ้นคอลลาเจนอะไรอิลาสตินหรือว่าใดๆมันก็จะสร้างได้น้อยลงพอมันสร้างได้น้อยลงปกติก็สร้างน้อยอยู่แล้วตามอายุใช่ไหมคะอันนี้ก็จะยิ่งน้อยหนักกว่าเดิมแล้วก็เลยทำให้ร่องรอยริ้วรอยต่างๆมาเยอะขึ้นด้วย
อือฮึ อืม อืม อืม
ค่ะ
เคล็ดลับ5นาทีทุกเช้าเท่ากับหน้าเด็กยาว ถึง60คุณหมอผมอยากหน้าเด็กจนถึงอายุ60ครับ
ได้
ขอเคล็ดลับนั้นหน่อยครับ
ตอนเช้าตื่นมาแบบลืมตาตื่นมาเลยทำอะไรอย่างแรกอะคะ
หยิบโทรศัพท์สิครับปิดนาฬิกาปลุกไงครับคุณหมอ
นั่นแหละค่ะ <laughs> ปิดนาฬิกาปลุกแล้วทำอะไรต่อคะ
ก็ดูสิเอ๊ะมีใครส่งอะไรมาไหมมีอะไรต้องอัปเดตไหม
ค่ะ แล้วก็ยาวเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ยาวไปเลยฮะ
ใช่อันเนี้ยจริงๆเราอาจจะต้องแบบ เว้นคือแค่ปิดนาฬิกาปลุก
อะฮะ
แค่เนี้ยแล้วก็เปิดม่านค่ะให้เรารับแสงแดดยามเช้าเพราะว่าพอเรารับมาปุ๊บเราก็จะอ๋อโอเคร่างกายก็จะรู้แล้วว่าตอนนี้แบบเช้าแล้ว
ครับ อืม
ทีนี้อย่าเพิ่งเช็คอะไรเลยเพราะไม่งั้นมันก็จะทำให้เราเริ่มตอนเช้าที่ไม่ดีแล้วสมาธิเราอาจจะแบบไม่ดีไปทั้งวันได้ใช่
ครับ อะฮะ ครับ
พอตื่นมาปุ๊บอะค่ะพยายามอาจจะตั้งน้ำเอาไว้ที่หัวนอนก็ได้ค่ะแล้วก็ดื่มไปสักแบบแก้วหนึ่ง
อืมๆๆ อือฮึ
เพราะช่วงที่เรานอนมันแบบกี่ชั่วโมงอะ6-7 ชั่วโมงมันไม่มีน้ำอยู่ในร่างกายเลยถูกไหมคะก็เติมน้ำกลับเข้าไปใช่
ครับ อืม ร่างกายจะสูญเสียน้ำในช่วงที่เรานอนตอนกลางคืน
ใช่ ถูกค่ะตื่นมาก็จะคอแห้งอะไรอย่างนี้ได้ค่ะก็ให้ดื่มน้ำเข้าไปเลยค่ะ
อาๆๆ ประมาณ 1แก้ว
ใช่ประมาณหนึ่งแก้วค่ะใช่
ครับโทรศัพท์ก็คือแค่กดปิดนาฬิกาปลุกนะครับ
ใช่
ไม่ใช่ปิดแล้วนอนต่อนะ
สนุด <laughs> ใช่ค่ะ
ต้องลุกขึ้นไปแล้วก็เปิดม่านให้ร่างกายได้รับรู้ว่าโอเคตอนนี้เช้าแล้วแล้วหลังจากนั้นมีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับคุณหมอในตอนเช้า
ค่ะ จริงๆถ้าดีสุดอะนะคะถ้ามีเวลาแต่มันอาจจะไม่ใช่5นาทีก็คือเขาแนะนำให้ออกกำลังกายตอนเช้าจะค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพที่สุดแต่ในความเป็นจริงมันอาจจะยากนิดนึงถ้าสมมติตอนเช้าเรารีบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็อาจจะใช้แค่แบบยืดเหยียดยืดแขนยืดคอให้เหมือนข้อต่อมันเริ่มทำงานได้ดีขึ้นแล้วแล้วก็ไปแบบไปอาบน้ำได้
ครับ อา อะฮะ ครับ อืม อือฮึ ครับรูปแบบในการออกกำลังกายในตอนเช้าควรจะเป็นสำหรับคนมีเวลานะฮะว่าควรจะเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบไหนวิ่ง
อ่า ค่ะ
weight training หรือโยคะ
จริงๆก็ส่วนตัวก็จะแนะนำให้เป็น cardio เพื่อให้ร่างกายตื่นก่อนซึ่งบางคนอาจจะถนัดแค่เดิน
ครับ อืม
ไปเดินเนี่ยก็ได้แต่ถ้าใครวิ่งได้ก็วิ่งได้เลยเป็นวิ่งแบบจ็อกกิ้งเบาๆได้ค่ะสักครึ่งชั่วโมงก็ถือว่าแบบได้ผลดีและแต่ถ้าทำโยคะก็ถ้าชอบแบบนั้นก็สามารถทำได้เช่นกันไม่มีปัญหาอะไร
อืม อือฮึ อานะครับนี่คือเคล็ดลับนะสำหรับใครที่ทุกเช้าขอแค่5นาทีหรือถ้าใครมีมากกว่านั้นนะครับแล้วอยากจะหน้าเด็กในระยะยาวไปจนถึงนู้น60แล้วถ้าทำแบบนี้ทุกวันต่อเนื่องไปเรื่อยๆบางคนอาจจะมีเวลามากหน่อยออกกำลังกายอีกสักครึ่งชั่วโมงส่งผลอะไรต่อผิวของเราบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ คือผิวเรามันรับจบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราไปออกกำลังกายเอนโดฟินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหลั่งพอหลั่งมาแล้วหน้าตาเราก็จะแบบสดชื่นผ่องใส
อะฮะ ครับ อืมๆ
ยิ่งมีน้ำเข้าไปอีกคือส่วนประกอบของผิวเราก็มีน้ำมีไฮยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นส่วนประกอบเยอะดังนั้นการเติมน้ำการเติมการออกกำลังกายเข้าไปอ่ะมันก็จะทำให้สุขภาพผิวเราอ่ะมันดี
ครับ ครับ อืม
ใช่ต่อเนื่องค่ะ
คุณหมอมีอะไรอยากจะบอกสำหรับคนที่กลัวการออกกำลังกายในตอนเช้าไหมครับเพราะว่าก็จะมีหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยตื่นเช้าง่วงจะแย่อยู่แล้วจะให้ไปออกกำลังกายอีก
อ่า อาจจะต้องเลือกกันออกมาที่เรารู้สึกชอบที่สุดอันเนี้ยจะลดเขาเรียกว่าลดแรงต้าน
ครับ อะฮะ
บางคนอาจจะแบบไม่ชอบวิ่งก็ไม่ต้องฝืนค่ะ
อืม
เราอาจจะเปิดแบบเปิด YouTube เปิดอะไรไปแล้วก็ออกตามคลิปอย่างเงี้ยก็ได้
อืม
หรือออกบนเตียงก็ได้อะก็มันก็จะมีแบบพวกเซตโยคะบนเตียงยืดเหยียดตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยได้แล้ว
อา ครับลองเอาเคล็ดลับตามที่คุณหมอไนซ์แนะนำดูได้นะครับเพื่อ สุขภาพผิวหน้าเราจะได้เด็กกันไปแบบยาวๆ
Wellness and Longevity สวยจากภายในสไตล์ยั่งยืน ดูแลสุขภาพองค์รวมเพื่อผิวสวยระยะยาว หมออยากคุยพุฒจุ๋ยอยากเม้าท์เพราะเราคือเพื่อนผิวของคุณฝากมาได้ทุกคำถามคาใจ และเราจะช่วยไขคำตอบเคลียร์ใจให้คุณค่ะ